ส่งเสียงหน่อย ไปเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวถ่ายปิดตูด ว่าไงไปเอก เชิญเลยเพื่อน แล้วอย่าล่วงขึ้นล่ะ มองข้างล่างมั้ง มาเลยมาเลย โอ้ เนินส่งญาติครับเนินส่งญาติ
ถึงยังเนินส่งญาติ
บันทึกแล้วครับ
มีเนินส่งเด็กไหม
หลุยผ่าน แล้วเจอกันใหม่นะ
กลับแล้ว
ส่งญาติเสร็จกูกลับเลย
เขามีจุดพักของเขานะ
ก็คงไม่มีคนอื่นแล้วมั้ง
มีแล้วว่าอะไรแหละ
กวนเดียวไม่เหรอ
แล้วอยู่ข้างบนสองกวน
เขาบอกเหรอ
ใช่แล้ว
ลูกแบกไม่ใช่ลูกหาบ